สวัสดีครับบ้านน็อคดาวน์ Channel ครับของบ้านมาฝากครับบ้านหลังนี้ผสมผสานทรงโมเดิร์นผสมกับ ปั้นหยาครับท่านผู้ชม ขนาดพื้นที่นะครับ6 เมตรคูณ7 เมตร บ้านทรงปั้นหยาผสมผสานหน้าหลังเป็นโมเดิร์นนะครับออกมาผสมผสานกันยังไงฮะออกลูกครึ่งแล้วกันนะท่านผู้ชมโอ้โหพื้นที่ก็ไม่ใช่ย่อยนะฮะ6 เมตรคูณ7 เมตรเนี่ย หนักบ้านกว้างถึง6แต่ว่าผมไปถ่ายไม่ได้เพราะติดทรงไทยประยุกต์อยู่เอาเป็นว่าผมถ่ายเอียงๆแล้วกันนะฮะถ่ายเอียงๆแล้วกันบ้านหลังนี้นะฮะหน้ากว้าง6 เมตรลึก7 เมตรโอ้โหพื้นที่ใช้สอยเยอะเลยครับท่านผู้ชมคูณดูฮะกี่ตารางเมตรครับ บ้านหลังนี้นะฮะมีทั้งหมด42 ตารางเมตรนะท่านผู้ชมหลังใหญ่ยกสูงก็ได้ต่ำก็ได้ ฐานล่างเป็นเหล็กนะฮะฐานล่างเป็นเหล็ก เหล็กชุบกันวาไนมีบันไดทางขึ้นนะฮะมีลูกกรงมีม้านั่งโอ้โหนะฮะ ผมจะเดินไปข้างๆเนาะเอาเป็นว่าดูฮะสวย สวยด้านหลังก็สวยด้านข้างก็สวยแต่ว่าผมไม่ไปแล้วฮะเพราะว่าต้นไม้อะไรมันเต็มกองไม้เยอะ เอาตรงนี้แล้วกันบันได3ขั้น ใช้ไม้นะครับกว้างความกว้างของบันไดก็อยู่ประมาณ1 เมตรลูกเล่นเนี่ยไม่ต้องห่วงเลยครับโครงสร้างอย่างเดียวที่เป็นเหล็กนะฮะโอเค ขึ้นมาข้างในนะครับเป็นระเบียง3 คูณ 6 เมตรครับพูดผิดแล้วครับผมพูดผิดแล้วบันไดขึ้นมาจากระบันไดก็จะเป็นระเบียง2 คูณ 6 เมตรครับท่านผู้ชม2 คูณ 6 มีลูกกรงช่วงนี้แล้วก็ช่วงหลังก็เป็นม้านั่ง นะครับลักษณะการทำเป็นการบิ้วนะฮะยังเป็นไม้ดิบอยู่คือไม่ได้ลงสีอะไรเลยครับเพราะฉะนั้นยังไม่เสร็จใช่ไหมครับ 70% ก็นั่นเอง นะครับนี่คือฝ้าเพดานลูกเล่นการตีฝ้าเพดานเนี่ยโอ้โหใช้ไม้ซี่เล็กเล่นอย่างนี้เลยท่านผู้ชมตีนานทียากทีช้าเลยนะแบบนี้นะฮะฝีมือจริงๆครับนะฮะผมซูมไปฝั่งนู้นละ นะครับอ่ะมาดูฮะส่วน ตรงหน้าห้องก็เป็นประตูปิดเปิด1บานนะฮะบาน1ช่องเล่นด้วยกระจกตรงนี้ก็1บาน1ช่องแล้วประตูทางเข้าห้องรับแขกนี่ตรงนี้ฮะท่านผู้ชม เป็นประตูแบบบานสไลด์ไม้ยังไม่ได้ขัดเลยเป็นอย่างนี้นะท่านผู้ชมอย่าว่ากันนะครับ เป็นไม้ดิบอยู่แต่ผมอยากให้ดูอยากให้เห็นใครต้องการซื้อก็ โทรหาพี่อำไพเลยนี่คือประตูสไลด์ความสูงประมาณ2 เมตรนะครับเสร็จ2 เมตรพอดีนะครับ2 เมตรวงกบนะโอเคครับนี่คือ ประตูทางเข้าห้องรับแขกดอกสไลด์ออกซ้ายขวาแล้วเพื่อไปข้างในครับ นี่ฮะผมมาข้างในแล้วนะฮะ เข้ามาข้างในห้องนี้นะครับขนาดนี่ ห้องนี้ขนาดอยู่ที่2 เมตร50คูณ3 เมตรนะครับ2 เมตร50คูณ3 เมตรเป็นห้องรับแขกถามว่าทำไมเป็นอย่างนี้ก็บิวห้องให้กว้างขึ้นไป50 เซนครับ เพราะบ้านหน้ากว้าง6ใช่ไหมพอบิวไป50ไปไว้เป็นห้องรับห้องนอนจะ50ห้องนอนนี่กลายเป็น3 เมตรคูณ3 เมตร50นะครับเพราะฉะนั้นห้องรับแขกก็จะเหลือ3 เมตรคูณ2 เมตร50หน้าต่างบานสไลด์ ฝาภายในตีแบบฝั่งนี้แนวนอนกว่างด้านข้างตั้งแล้วก็นอนแล้วก็บิ้วตู้ให้มาแล้วจะลูกค้าจะใส่อะไรก็ได้นะครับโอเคครับเครื่องใช้อะไรก็ได้นี่คือห้องรับแขกนะฮะมีช่องรับโซวิตอยู่ด้วยนะฮะลักษณะการตีฝ้าเพดานโอ้ลูกเล่นจัดจ้านเลยนะฮะท่านผู้ชมดูนะฮะแล้วแต่ความชอบชื่นชอบก็โทรมา ดูเพื่อความบันเทิงก็ขอบคุณกดติดตามด้วยเราเข้าห้องนอนอีกแล้ว จากห้องรับแขกไปห้องนอนเป็นประตูบานสไลด์นะฮะนี่ผมสไลด์ให้ดูนะครับนี่ฮะเป็นประตูบานทึบบานสไลด์ตัวจับอยู่ที่นี่เลยครับนี่ตัวจับนะครับ เข้ามาข้างในแล้วท่านผู้ชมเป็นห้องนอน3เมตรคูณ3เมตร50เอาห้องนอนใหญ่ฮะ เป็นห้องนอนใหญ่ นี่ฮะท่านผู้ชมดูนะฮะบิวตู้ให้ด้วย1ตู้ฮะ1ตู้แล้วก็มีโต๊ะเก้าอี้เนี่ยไปหาเอาเองนะฮะ <laughs> แล้วก็มีตู้เครื่องยาด้วยอีก1ตู้ครับนี่คือห้องนอนที่กว้างขวางนะฮะ ลักษณะการทำโอ้โหฝีมือลูกเล่นจัดจ้านเลยฮะแล้วแต่การออกแบบแต่ละเช่าแต่ละโครงการจะเป็นยังไงชื่นชอบโทรมาไม่ชื่นชอบดูเพื่อความบันเทิงนะครับ นี่ฮะดูลูกเล่นการทำบ้านของพี่อำไพนะฮะ อยู่ที่โครงการใหญ่อยู่ที่เขาหลักพี่อำไพนี่ก็นำเข้าไม้มาจากต่างประเทศนะครับเป็นเจ้าใหญ่ในภาคใต้ที่นำไม้มาจากต่างประเทศคือมาเลเซียนะฮะไม้ที่นำเข้าจะเป็นไม้รากเคียนราดนะฮะไม้ เต็งบาบราแล้วก็ไม้นาคบุตรนะครับไม้นาคบุตรมาเลเซียนี่เยอะเลยนะท่านผู้ชมแล้วก็ไม้นาคบุตรนี่ลวดลายสวยงามโอ้โหคล้ายๆลายไม้อะไรเข้ามาทำด้ามพลาสวยงามนะครับท่านผู้ชมแข็งโป๊ะโป๊ะเลยนะฮะนี่ประตูไปข้างหลังห้องครัวนะฮะเป็นประตูสไลด์นะฮะผมออกจากห้องนอนมาห้องรับแขกออกจากห้องรับแขกไปด้านหลังก็กลายเป็นห้องครัวขนาดย่อมๆนะฮะขนาด2เมตรคูณ นะฮะขนาด2เมตรคูณ4เมตรนะครับเดี๋ยวนะผมดูก่อน4เมตร50ครับท่านผู้ชมห้องครัวมันจะทรงยาวนะฮะทรงยาวแต่ว่าลึกไป2เมตร นะครับ2เมตรคูณ4เมตร เศษ20ประมาณนั้นนะท่านผู้ชมประมาณการเอาฮะเพราะว่า หลังบ้านหน้าบ้านกว้าง6เมตรนะฮะเมื่อตัดไปห้องน้ำประมาณเมตร80นะฮะเมตร80คูณ2เมตรนะห้องน้ำที่เราเห็นอยู่ข้างหน้านะฮะ โอเคนะครับนี่คือฝ้าเพดานนะครับห้องครัวนี่สามารถวางโต๊ะยาวๆได้ฮะรับประทานอาหารวางตู้เย็นได้วางนู่นนี่นั่นเครื่องใช้ได้หมดเลยครับนี่ฮะห้องน้ำครับขนาด2เมตรคูณผมว่า2เมตรอันขอโทษทีนะ เมตร80 2เมตร1เมตร80ครับห้องน้ำ1เมตร80คูณ2เมตรประมาณนี้ครับคาดเคลื่อนนิดๆหน่อยๆอย่าว่ากันนะครับเป็นการประมาณแบบไม่พลาดแน่ๆว่างั้นเลยครับนี่คือลักษณะของห้องน้ำครับเดี๋ยวสรุปข้างนอกเลย ครับบ้านหลังนี้สรุปเลยครับขนาดหน้ากว้าง6ลึก7นะครับแบ่งอย่างนี้ครับเป็น1ระเบียงนะครับเป็น1ห้องรับแขกเป็น1ห้องนอน1ห้องครัวแล้วก็1ห้องน้ำนะฮะตอบโจทย์ลูกค้าหลังใหญ่4คูณ6ทั้งหมดอย่างที่ผมบอกครับ นะ พื้นที่ใช้สอยอย่างที่ผมบอกครับทั้งหมดพื้นที่ใช้สอยบ้านหลังนี้นะครับอยู่ที่ 42 ตารางเมตรราคาดูหน้าคลิปวิดีโอ ปั้นหยาผสมผสานนะฮะกลายเป็นโมเดิร์นปั้นหยาสองอย่างกันรวมกันสวยงามอีกแบบหนึ่งกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับวันนี้ต้องลาไปก่อนเดี๋ยวชมคลิปต่อไปหลังใหม่ๆของพี่อำไพครับสวัสดีครับ